ครับผมวันนี้มีตัว1ดอก1จุดมารีวิวนะครับผมเพิ่งผ่าน3เพชรทองมานะครับผมตัวนี้มาดูรายละเอียดตัวละครกันนะครับ รายละเอียดตัวละครครับผมลบมาทั้งหมด 2,200 นะครับชนะ 1,400 ครับผมแพ้700ครับ kill มา 67,000 ครับผม death มา 40,000 นะครับผม kill death 60% ครับ headshot 25% ครับ หนีลบ334 ครั้งนะครับผมมี point ในตัวเหลืออยู่ 12,000 นะครับมาดูอาวุธครับผม ตัวนี้ไม่มี AUG นะครับผมตัวนี้ที่สำคัญยังไม่ยืนยันอีเมลนะครับมีคิด P90 นะครับผมคิด P90 สไนนี่บาเลตนะครับผม PSG ดาคูนอฟนะครับ บาเลต PSG ดาคูนอฟส่วนซองนะครับผมซองสเปซเงินนะครับกับ ซองเงินนะครับ item rare นะครับ item rare ส่วนพกนะครับผมพกบอมอันนี้2วัน ดีเกิลนะครับผม ตัวละครครับเบเล่1ใบฉายาครบ1ช่องครับ item ไม่เหลือนะครับมาดูฉายาครับ ฉายานะครับผมคุมนี่ขาดเยอะนะครับแต่สไนครบครับผมลั่นเกือบครบ ระเบิดเกือบครบซองเกือบครบนะครับผมตัวนี้ยังไม่ยืนยันอีเมลครับผมขายถูกๆครับ